ครับ <coughs> อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นสาธิตวิธีการตัดเปลี่ยนปลาย ของหัวแร้ง จีนนะครับ T26 นะครับ หรือว่าจะเป็นJBC นะครับ JBC ที่เป็นปลายเล็กๆนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับ ปลายที่เราใหม่ๆปลายที่เราใช้สึกแล้วนะครับ ถ้าเป็น JBC ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือปลายแท้ของ JBC นะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือปลาย ทดแทนนะครับที่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งแต่ใช้กับ JBC เหมือนกันนะครับ ส่วนนี้เป็นปลายเดิมๆนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้คือเดิมๆจะใช้ได้ ครับคราวนี้เราใช้จนไอ้ปลายแหลมๆเนี่ย มันสึกไปหมดแล้วนะครับให้เราทำการเอาคีมนะครับ คีมเนี่ยครับตัดนะครับตัดตรงปลายเนี่ยทิ้งไปนะครับ ตัดปุ๊บนะครับมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ จะตัดสั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ นำปลายครอบนะครับที่เราซื้อมานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ สวมเข้าไปนะครับ ถ้าสวมได้เลยสวมแล้วมันหลวมๆนะครับหลวมๆก็ให้เราก็ทำการบีบนะ นะครับมันจะเป็นงามอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราบีบเข้านะครับ พอบีบเข้ามันก็จะแน่นขึ้นนะครับก็สวมเข้าไปได้เลยนะครับ ปุ๊บ ถ้าสวมเข้าไปแล้ว มันจะค่อนข้างฟิตแล้วนะครับฟิตปุ๊บ บางทีใช้ไปอาจจะหลุดนะให้เราบีบเอาคีมนะครับบีบตรงปลายนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ บีบ ตรงนี้คราวนี้อยู่เลยนะครับ บีบลักษณะนี้นะครับ บีบนะครับมันจะบีบได้นะครับมันจะนิ่มนะครับนะครับ ตรงมุมนะครับตรงมุม นะ พอบีบเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราจะซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มุมเล็กๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มุมตรงนี้ครับ ที่ผมหนีบคือหนีบบริเวณมุมของ ตัวนี้นะครับนี่ครับมุม4ด้าน นี่ครับมันก็จะแน่นเลยคราวนี้เอาไม่ออกเลยนะครับจะแน่นเลย ใช้งานได้ อาจจะร้อนช้ากว่าปกติประมาณ2วินะครับ ครับผมลองไปทำกันดูนะครับ